สวัสดีค่ะ และนี่ค่ะ รุ่นโคตรฮิต ทนถึกกับ Smarthome หม้ออบลมร้อนรุ่น MV-009 กับความจุ 12 ลิตร มาพร้อมของแถมเตาแก๊สและที่คีบและมีด โอ้โห แถมเยอะขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะจ๊ะ หม้ออบลมร้อนขนาดความจุ 12 ลิตร ใช้งานสะดวก ผลิตจากแก้วทนทานต่อความร้อนได้ดี มองเห็นอาหารด้านในขณะประกอบอาหาร ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 65 ถึง 250 องศาเซลเซียส สามารถเลือกตั้งเวลาได้สูงสุดถึง 60 นาที ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อาทิ ปิ้งย่างไร้ควัน อบ หรือนึ่ง มีระบบนิรภัยตัดการทำงานอัตโนมัติ ทันทีที่ยกหูจับในแนวตั้ง กำลังไฟ 1,200 ถึง 1,400 วัตต์ ทั้งคาว ทั้งหวาน ครบจบในเครื่องเดียวแบบนี้แถมเก่งเก่งมากเก่งเวอร์ ไม่มีไม่ได้แล้วนะแม่